中国的绝味。
中国的绝味
绝味。
山药อ๋อคือเป็น
สมุนไพรจีน
สมุนไพรข้างในเนี่ยจะมีเตาถ่านจริง ๆ เลยนะครับ วันนี้นะครับต้นพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดจีนยูนานนะครับ ตลาดตรงนี้นะครับ ถือว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยครับ ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้ต้นจะพาทุกคนไปเที่ยวชมนะครับ แต่ก่อนที่จะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศแถวนี้นะครับ ต้นจะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านหมูกรอบอบโอ่งก่อนครับ เพราะร้านนี้นะครับเป็นเจ้าที่เรียกได้ว่าเขามีหลายสาขานะครับ และวันนี้นะครับเขาก็มาเปิดอยู่ที่ในตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกัน คือตลาดค่อนข้างแฉะหน่อยนะ วันที่เรามาเนี่ยคือวันพฤหัสนะครับ ซึ่งแม่ค้าบอกว่าวันนี้เนี่ยคนยังไม่เยอะนะครับ ถ้าจะคนเดินเยอะจริงๆเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันจันทร์นะครับคุณผู้ชม โอเค วันนี้เราถือว่าเรามา survey นะครับ แล้วพาทุกคนมาดูร้านหมูกรอบอย่างที่ว่านะครับ คือร้านเนี่ยจะอยู่ข้างในนู่นนะครับ จะอยู่แบบริมสุดๆข้างในเลยนะครับไปนู่นครับคุณผู้ชมดู นี่แหละร้านที่เราจะมานะครับ ต้นมาถึงแล้วนะครับ กับร้านหมูกรอบที่อยู่ในตลาดจีนยูนานนะครับ ก็มีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ นี่นะครับ ผู้ที่ควบคุมโอ่งของเรานะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับควันตีหน้าเลย นี่ครับ ข้างในเนี่ยจะมีเตาถ่านจริง ๆ เลยนะครับ อบกับถ่าน คือเขาใช้ความร้อนจากถ่านนะครับ ไม่ผ่านการทอด ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบคือสุขภาพขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ ใช้คำนี้แล้วกันว่า เพราะว่าเขาใช้วิธีการอบนะครับ กลิ่นเนี่ยก็น่าจะหอมกว่านะครับโหเดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยครับ ร้อนไหมพี่
ร้อนมาก
ร้อนโอ้ร้อนมาก โอเคโอเค ดูเหงื่อพี่เขาไหลโชกๆแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับหมูกรอบ 3 ชั้น ร้านตรงเนี้ยเขาใช้สูตรหมักของเขาเองนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยทำหมูกรอบมาก็ 3-4 ปีแล้วแหละนะครับ ประสบการณ์การทำหมูกรอบนะครับ จริง ๆ หมูกรอบนะครับก็คือมีทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่จีนเกาหลี ฟิลิปปินส์นะครับ หรือทางยุโรปเนี่ยเขาก็มีนะครับ อย่างเช่น อังกฤษเยอรมันนะครับ หรือเม็กซิกันนะครับเม็กซิโกเนี่ยเขาก็มีวิธีการทำหมูกรอบนี้เช่นกันนะครับ แต่เนี่ยวันนี้ต้นพาทุกคนมาดูก็คือ หมูกรอบไทยนะครับ หมูกรอบแบบฉบับไทยนะครับ จริง ๆ ต้นกำเนิดหมูกรอบเนี่ยก็คือมาจากทางประเทศจีนเลยนะครับ ที่ขึ้นชื่อมากๆเนี่ยก็จะเป็นทางมณฑลกวางตุ้งนะครับ ที่เขาเนี่ยเชี่ยวชาญในด้านของการอบหรือย่างนะครับ แต่ที่นี่นะครับก็ผสมผสานเอาแบบภูมิปัญญาไทยเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่แบบเพื่อให้สุขภาพขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยไม่ผ่านการทอดน้ำมันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้มีแค่หมูกรอบนะครับ ก็ยังมี ไก่นะครับเขาก็ยังใช้ไก่ในการอบนะครับ ร้านตรงนี้นะครับเปิดอยู่ที่ตลาดจีนยูนนานนะครับเปิดตั้งแต่มีทั้งวันจันทร์แล้วก็ วันพฤหัสนะครับก็เป็นอยู่ในที่โครงการ CDC นะครับ CDC บรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับเปิดใหม่ๆยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับถ้าใครมาตรงนี้ก็ สามารถแวะมาชิมได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อู้นี้น่ากินจริงนะเนี่ย กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเฉพาะนะครับคุณผู้ชม กรอบฉ่ำมากเลย แล้วมันเหมือนแบบไม่อมน้ำมันเท่าไหร่นะครับน้ำจิ้มแจ่วเหมือนเป็นซอสผสมมะขามด้วยนะครับ ความกรอบ ใช้ได้เลย กรอบนอกนุ่มในนะครับสมกับเป็นหมูกรอบต้นไม่เคยรู้จักร้านนี้นะจนกระทั่งคือเขาแนะนำมาครับ อยากให้รู้จักร้านนี้หน่อย ตกขีดละ79 บาท ต้นว่าเสน่ห์มันคือเหมือนว่า ไม่อมน้ำมันนะครับไม่อมน้ำมันแล้วก็กลิ่นมันจะหอมๆนะครับจากการดินฟางที่มันเป็นความเป็นโอ่งนะครับมันก็ผสมกันอย่างนี้แหละ โอ้ก็ถือว่าเพิ่ง ใหม่ใหม่จริงๆนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับหลายๆอย่างอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโอ้โหเข้ากล้องไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นผักสดแล้วครับนะ ผักสด
ซัวสด
ห่วยซัวสด
ร้านขายยาจีนนี่เป็นแผ่นขาวๆอ่ะ
อ๋อ
แห้งๆอ่ะแต่อันนี้เป็นสด
สดอ๋อ
อันนั้นเป็นภาษาแต้จิ๋วนะถ้าจีนกลางก็ซันเยี่ยว
สันเย่าอ๋อคือเป็น
สมุนไพรจีน
สมุนไพร อ๋อคนที่มาซื้อนี่ก็เอาไปทานเป็นสมุนไพร
ใช่ คนญี่ปุ่นเขากินสดเลยนะคะชิมไหมเอามาทำเป็นโจ๊กเนี่ย
ก็เป็นสมุนไพรนะครับเอามาทำเป็นโจ๊กนะ
อันนี้โจ๊กข้าวฟ่าง เนี่ยค่ะเราใส่สมุนไพรจีน
อ๋อโอ้ยดีเลยพี่เขาใจดีให้ชิมด้วย
ใจดีเดี๋ยว
มันไม่มีรสชาตินะ
มันจืดๆเลยเพราะฉะนั้นต้องเติมเกลือเติมน้ำตาลคนจีนเขากินเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพนะ
เพื่อสุขภาพ
นี่ก็ขอแวะมาพี่เขาหน่อยนะครับทักตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับ อันนี้คือขายอะไรเอ่ย
ยำหม่าล่าเป็ดตุ๋นค่ะ
ยำหม่าล่าเป็ดตุ๋น
就是中国的绝味，
ตรงก่อนเลยเจ๊เว้ย
绝味，绝味鸭脖
อ๋อ นี่ไงทุกอย่างก็คือตุ๋นนะครับ
ค่ะ ตุ๋นค่ะตุ๋น
ด้วยสมุนไพร
ใช่ค่ะตุ๋นด้วยสมุนไพร30กว่าอย่างอะค่ะ
30 กว่าอย่างครับชื่อร้านของเขานะ
ใช่ค่ะ
รายการเยอะมากนะครับดูลายตายำหม่าล่าตุ๋นยาจีน โอเค อันนี้จะเป็นร้านอะไรเอ่ย
เนื้อแกะ
โอ้เนื้อแกะนะครับ อ๋อเขาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ ใส่เนื้อแกะเข้าไปแล้วก็กินคู่กับแป้งอันเนี้ย นะ อันนี้น่ากินมากเลยนะ
มีสดค่ะ
มีหมูแดงมีสดครับ
มีหมูแดงมีสด
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เส้นทำเองครับ 50 บาทครับ
50 บาทอ๋อ
เอ้ย
五十五十นะครับอันนี้นี่ก็เป็นผสมผสานนะครับจีนยูนาน
ยำเส้นแก้ว
ไทยใหญ่นะครับ
ยำเส้นแก้ว
ยำเส้นแก้ว แปลกดีนะยำเส้นแก้ว จริงๆแล้วทำมาจากอะไรครับ
มันจะมีเมล็ดของมันครับ
อ๋อ มันทำมาจากพืชเมล็ด ถุงเท่าไหร่ครับ
ของ40 บาท
40 บาทนะ โอเค ผมเอาหนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะโอนนะ อีกร้านหนึ่งนะครับ ก่อนเข้ามานะครับ พี่เขาทักผม อาจจำได้นะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือพี่เขาตอนนี้เนี่ยก็เป็นข้าวปลูกงานะครับ งาขี้ม่อนด้วย นี่โอเคครับ
อันนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ
ใส่น้ำผึ้งนะครับ โอ้โห นี่คุณผู้ชมน้ำอ้อยกับน้ำผึ้งนะครับ นี่เลยนะครับกำลังย่างเลยนะครับ นี่ก็พี่มาทั้ง2วันเลย จันทร์กับพฤหัสนะโอเคข้าวฟืนหมี่เหลืองนะครับข้าวซอยขาวต่างๆนะโอ้อันนี้เป็นยำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าวไทยใหญ่โอ้นี่ไงน้ำพริกนะครับ น้ำพริกต่างๆโอ้กับข้าวไทยใหญ่นะครับนี้ ตรงนี้ก็เป็นไก่ดำนะครับ ไก่ดำโล220นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์เลยนะครับ ที่แบบบ่งบอกความเป็นตลาดจีนยูนานนะครับ ต้องมีไก่ดำนี่นะครับก็เป็นตลาดจีนยูนานนะครับ ที่อยู่ในโครงการ CDC นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ แต่เขาก็จะพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้าที่เข้าทาง วันนี้ต้นก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้วันจันทร์อีกต่อไปนะครับ ต้นอาจจะได้มาเห็นในช่วงบรรยากาศที่คนเยอะนะครับแล้วจะรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูแบบดีๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับบ๊ายบายนี่ก็เป็นพวกเกาลงเกาลัดนะครับ ช่วงนี้มีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ